ปลาที่สามเห็ดเผาะครับ นี่ เห็ดเผาะ โอ้นี่ นี่ เห็นไหมจิ้มไหม นี่เห็นมันเลยเห็นน้ำหมาก นี่น้ำจิ้มปะ เห็ดเผาะครับ เลย นี่คือเราเลย นี่ เลยครับ โอ้ดู
ไงลง
นี่ นั่นนะอุ้ยสองอัน นี่ เออ อุ้ยคุณคุณทางไหนคุณ อุ้ยเลิกไร เห็นไหมเออเมียนแหละเนาะ เห็นบ่กูกูเอง ขวดโดด นี่น้ำเงา นี่ หนึ่ง หัวครับหัวครับ มันจะขวดอะไรเนี่ย นี่อยู่น้ำเงา
บ่ได้สิก่อนแล้วเนาะ
นี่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  นี่นี่นี่ มาพี่มาพี่ พี่พี่ นี่ ใส่ตะกร้านี่
โอ้ตะกร้าเฮ็ดเนาะ
นี่ครับ โอ้ยขวด ดี ดีมาก นี่ธรรมะครับ
จงไว้เลยก็เจ้าก็เอาว่า โอ้ยขา
กลับมา
สั่น
อีกกอแดง ดอกน้อยๆเนี่ย โหมันแหละ ว่าสิบ่ได้กลับมาเอาแล้วเด้ ไปนาเรียเด้ เห็ดเผาะครับเห็ดเผาะ เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะครับ กำลัง กำลังทำดินขึ้นมา ตัวครับ ม นี่ครับ จุ่มเดียว สี่ดอก ห้าดอก อืม จุ่มเดียว อืม โอ้ อืม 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 โอ้ หาไง ต้องมีดครับ อืม อืม นี่ครับจุ่มใหญ่เลย ดูนะ โอ้ ครับ ดอกน้อยฟังไว้กันครับ โอ้ จุ่มใหญ่ครับ กำลังโผล่ อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วอู้ อู้ สองอันกินเคียน โอ้ โอ้ยย้อยโอ้ เหี้ย เห็นได้ ไม่รู้ว่านี่อยู่หม้องเดียวกันแหละ ปวดไหม
โทษดีกว่า
อีกแล้ว มาเห็ดเนาะ อืม
แม่นบ่
นี่ไหม นี่ครับ นี่เหี้ย ใช่ละ ใช่ละเห็ด ใช่ละเห็ด อ้าวเหี้ยเห็ดหายเนาะ
บ่แม่น
โอ้ อืม อืม ยางมาสั่น ถึงไง เห็ดก็หาย สองดอกมันดอกเดียว ดีไหม เห็นไหม จิ้มอย่างเดียวครับ จิ้มอย่างเดียวครับ เอามือครับ
แม่นเบิดเลย จงไว้ดอกแค่นี้
มาชมครับ หายาก โอ้ คุยปีเลยว่ะ โอ้ มันก็คือกับตรงนี้เลย
นี่ ไงอยู่ที่นี่
เยอะๆนะพูดเลย
เฮ้ยไงอยู่อันนี้หน่อย
อืม
เอาเถอะ
อยู่ตรงนี้แหละ
ที่มันเป็นมุนมุนมุนขี้ตุ่มมุน
ดีน้อง ดีน้อง
มุนมุนขี้ควายไหม
ดีน้อง ดีน้อง
เอานี่เดี๋ยวเขาพูดเอาอย่างนี้มัน นี่เดี๋ยว
โอ้ย มันก็เกิด
โอ้มันเกินมันมันเกิดน้ำลัง
ว้า น้อง
นี่นี่
มีตัวเดียว โอ้ เดียว
นี่
ดีตาใช่
นี่จะหักมาเลย
อีกแล้วอีกแล้ว
ไม่นี่
นี่ป่ะ เชี่ย
นี่
อืม
มันเฉือนเฉือนเหมือน
เออเอาไว้ผมไว้
โอ้ มันก็ย่างมาหนีเลย
อืม
อืม
อืม มันเกิดที่
มันเกิดน้ำข้นเลย
เกิดเนาะ ยังไงก็ไปลงมาแหละ
ไม่ได้ไปหรอกนะนะ
เดี๋ยว
เฮ็ดเพาะฟ้าเฟียดน้องหรือว่าเนี่ย เฮ้ยไปเหยียบยังบุญอ่ะข้านี่แม่โอ
โอ้เหยียบเหยียบ้ก็ หลายอะไรเหยียบ
เฮ็ดฟ้าเฟียดน้อง
นี่นี่นี่ โอ้หมดแล้ว โอ้ อุยปี อุยปีเนาะ
สอง
โอ้หมกใหญ่ด้วยว่ะ โอ้ เดี๋ยว แตกปอแตกปอเอ้ยเนี่ย
ฟ้าเฟียด มันย้ายหน่อยย้ายหน่อยขวดแขวนนะพี่หมอ
เลี้ยวมันเงา
นี่แม่นบ่นี่ไง
โอ้โหละ หัวยังไม่
อืมเป็นฝุ่นเนาะมีบ่ตายบ่
กระช่างกระช่างก็ตายครับ คือเพียงตายอยู่ดึกถึง พี่น้อง พี่น้อง
จิ้มไว้เนาะ
โอ้เลิกปวด อะไรหน่อย โอ้ยบ่มี
มีตัว
มี มี เออ
สามแล้ว มันดีแล้วเสีย
เออไว้ละ อืม มันกำลังสิออก ไอ้ขึ้นมาว่ะ โอ้ เฮ้ย โอ้เขาแม่นว่าแล้วขาดครึ่งมึงรู้ โอ้
ค่านี่เนาะ
อืม
ใหญ่อยู่ ไปกึบกึบกึบ
หนึ่ง อืม เห็นแล้วพูดอะ
มันเป็นหินนะมันบ่มี
พูดอะ นี่เลยพูด เราเป็นแถวอยู่
มันข้างบนมันเป็นหิน
หินอะไรกันโอ้ย ตึกฝน นี่มันขึ้นมาแล้ว ตึกฝน น้อง น้อง
จุ่มสิบแล้ววันคุยปวก
ว้าว โอ้ย เหนียวเหนียวเลย โอ้ย
ไม่มี
ไปล้างเอาไหม
ไม่เป็นไร
กำหัวเลย อือหือ อืม พวกไฟ
มา
อืม นี่มันเสียไปล่างเอาเขาคนนั้นเลย แล้วถมเสียไว้ เป็นพ่น เสร็จสิ้นภารกิจครับผมมือนี่ การเก็บเห็ด เห็ดขม แล้วก็มาเห็ดเพาะ ถือว่าได้อยู่ครับ เห็ดเพาะ พูดอะ ทีนี้ครับไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไป